สวัสดีค่ะ วันนี้มาม่าบลูพาพวกเรามาเที่ยวที่ ปรางค์กู่ค่ะชาวบ้านจะเรียกปรางค์กู่นี้ว่า กู่นาคำน้อย หรือกู่ประภาชัยค่ะ ปรางค์กู่มีอายุกว่า แปดร้อย ปีเลยค่ะ สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในสมัยอาณาจักรขอมเรืองอำนาจ ในยุคของพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดค่ะ ปรางค์กู่หรือกู่ประภาชัย หรือกู่นาคำน้อย เป็นโบราณสถานที่ตั้งอยู่ในวัดกู่ประภาชัยค่ะ เลขที่ สิบห้า หมู่หนึ่ง บ้านนาคำน้อย ตำบลบัวใหญ่ อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่นค่ะ ปรางค์กู่อยู่ห่างจากตัวเมืองขอนแก่น ห้าสิบเจ็ด กิโลเมตรค่ะ และอยู่ห่างจากพระธาตุขามแก่นไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือเพียง เจ็ด กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ คราวนี้ก่อนที่เราจะไปพูดเกี่ยวกับประวัติของปรางค์กู่นั้น เรามารู้จักคำว่ากู่กันนิดนึงค่ะ คำว่ากู่ในภาษาอีสานหมายถึงปรางนั่นเองค่ะ ปรางค์กู่หรือกู่ประภาชัย หรือกู่นาคำน้อย สร้างขึ้นในช่วงปีประมาณพุทธศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ ประมาณนี้ค่ะ ปรางค์กู่นี้เป็นศาสนสถานประจำอโรคยาศาสตร์ หรือโรงพยาบาลในสมัยกว่า แปดร้อย ปีนั่นเองค่ะ ปรางค์กู่สร้างด้วยศิลาแลงในอาณาบริเวณที่ล้อมรอบไปด้วยกำแพงศิลาแลง มีลักษณะสี่เหลี่ยมผืนผ้า ซึ่งกำแพงศิลาแลงนั้นมีความกว้าง ยี่สิบห้า เมตร ยาว สามสิบห้า เมตร และมีความสูง สองเมตร ห้าสิบ เซนติเมตรค่ะ ส่วนองค์ปรางค์กู่นั้นมีความกว้างประมาณ แปด เมตร ยาว สิบ เมตร และมีความสูง สิบ เมตรค่ะ โดยมีประตูซุ้มทางเข้าด้านเดียวทางทิศตะวันออก เรียกว่าโคปุระค่ะ โคปุระก็คือซุ้มประตู หรือช่องทางสำหรับเข้าออกกำแพงที่ล้อมรอบด้วยปราสาท หรือบรรณาลัยนั่นเองค่ะ ส่วนที่เราเห็นอยู่นี้ก็คือ บรรณาลัย หรือภาษาชาวบ้านเราเรียกว่าห้องสมุดค่ะ ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ ใกล้กำแพงค่ะ รูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า ขนาดของห้องสมุดนี้มีความกว้าง สามเมตรห้าสิบเซน ยาว แปดเมตรสิบเซน และมีความสูง สองเมตรเจ็ดสิบเซนค่ะ ส่วนตรงหน้าปรางค์กู่ทางทิศตะวันออกนั้น เป็นประตูเข้าออกในสมัยโบราณที่เราเรียกว่า โคปุระ มีรูปทรงกากบาทหากเรามองที่สูงจะเห็นได้ชัดนะคะ มีความกว้างประมาณ เก้า เมตร ยาว สิบเอ็ด เมตร ห้าสิบ เซน และมีความสูง สี่ เมตร ห้าสิบ เซนค่ะ ส่วนภายนอกกำแพงปรางค์กู่นั้นก็จะมีสิ่งสำคัญอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ นั่นก็คือบ่อน้ำค่ะ บ่อน้ำนี้ถือเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ มีศิลาแลงเป็นผนังล้อมรอบอยู่ รูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ มีความกว้าง สิบเจ็ด เมตร ห้าสิบ เซน ยาว ยี่สิบเอ็ด เมตร เก้าสิบ เซนติเมตร มีความลึก สี่ เมตร โดยประมาณนะคะ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นี้มีศิลาแลงวางเรียงล้อมรอบทั้งสี่ด้าน ลักษณะการวางแบบขั้นบันได ลึกลงไปที่ก้นสระ พื้นสระนั้นก็จะเป็นดินตามธรรมชาติค่ะ ส่วนใต้ดินก็จะเป็นตาน้ำซึมออกมา มีน้ำตลอดทั้งปีค่ะ น้ำในบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นี้ได้นำไปประกอบราชพิธีในวโรกาสต่างๆ ดังนี้ค่ะ ครั้งที่หนึ่ง ในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า มีพระชนมายุครบ หกสิบ พรรษา หรือ ห้ารอบในวันที่ ห้า ธันวาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ ครั้งที่สอง ในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า มีพระชนมายุครบ หก รอบ คือ เจ็ดสิบสอง พรรษา ในวันที่ ห้า ธันวาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ค่ะ และในครั้งที่สามนั้น ในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า มีพระชนมายุ แปดสิบสี่ พรรษา ในวันที่ ห้า ธันวาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ค่ะ และในครั้งที่สี่ ในวโรกาสพระราชพิธีบรมราชาภิเษก องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ เมื่อวันที่ สี่ พฤษภาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ ส่วนงานสำคัญสำคัญของกู่ประภาชัยนั้น ก็จะมีอย่างเช่น ประเพณีบุญสงกู่ประภาชัย ก็จะตรงกับวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนห้า ของทุกปีค่ะ และประเพณีอาบน้ำวันเพ็ญตรงกับวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สิบสอง ของทุกปีเช่นกัน ก็คือวันลอยกระทงนั่นเองค่ะ หากพวกเราท่านใดได้ฟังมาเกี่ยวกับน้ำศักดิ์สิทธิ์นี้ และต้องการที่จะนำน้ำกลับไปที่บ้าน หรือให้กับญาติพี่น้องนั้นสามารถทำได้ค่ะ แต่เราต้องนำภาชนะมาใส่น้ำเองนะคะ ทางวัดไม่ห่วงห้ามค่ะ คราวนี้เรามาฟังเรื่องเล่าชาวบ้านเกี่ยวกับหินก้อนล้านหรือหินศักดิ์สิทธิ์กันหน่อยนะคะ ในช่วงประมาณปีพศ สองพัน ห้าร้อยสิบเอ็ด สองพันห้าร้อยสิบสอง นั้น มีชาวต่างชาติเดินทางมาณที่แห่งนี้ค่ะ เพื่อมาขอซื้อหินบนยอดไม้ ในราคา หนึ่งล้านบาทค่ะ เมื่อชาวบ้านได้ฟังดังนั้นก็พากันค้นหาหินดังกล่าว ที่ชาวต่างชาติบอกนะคะ แล้วก็ไปเจอบนยอดไม้จริงๆค่ะ บนยอดต้นยางค่ะ ก็เป็นที่น่าแปลกใจนะคะว่าชาวต่างชาติรู้จักหินศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่บนยอดไม้ได้อย่างไร เมื่อชาวบ้านหาหินพบที่บนยอดไม้แล้วนะคะ ชาวบ้านบอกว่าหนึ่งล้านไม่เอาค่ะ ขอเป็นหนึ่งล้านห้าแสนบาทค่ะ เพื่อที่จะเอาเงินก้อนนี้มาสร้างต่อเติมและบูรณะวัดค่ะ ชาวต่างชาติและชาวบ้านต่อรองกันอยู่หน้าโบสถ์ค่ะสักพักเลยนะคะ จากนั้นรองเจ้าอาวาสท่านอยู่ในโบสถ์ท่านได้ร้องเสียงดังเอะอะขึ้นมาปวดท้องอย่างแรงค่ะ ชาวบ้านจึงพากันเข้ามาดูรองเจ้าอาวาสในโบสถ์นะคะ รองเจ้าอาวาสก็บอกว่าท่านเห็นเหมือนพระธุดงค์ห่มจีวรสีกระค่ะ โผล่ศีรษะมาเหนือหน้าต่าง บอกว่าไม่ให้ขายนะคะ ชาวบ้านได้ฟังดังนั้นก็พากันทำขันห้า เพื่อมาขอขมาหินบนยอดไม้ค่ะ จากนั้นอาการปวดท้องของรองเจ้าอาวาสก็หายเป็นปลิดทิ้งเลยค่ะ คราวนี้เรามารู้จักที่มาของชื่อกู่ประภาชัยกันหน่อยนะคะ เมื่อก่อนนี้ชาวบ้านจะเรียกว่าปรางค์กู่ หรือกู่บ้านนาคำน้อยค่ะ ย้อนหลังกลับไปในอดีตก่อนที่จะมีวัดแห่งนี้นะคะ ในครั้งนั้นคุณปู่ประภาสบุญชัย ท่านเป็นคนอุดรค่ะ ท่านได้ย้ายมาเป็นปลัดอำเภอแถวๆนี้นะคะ คุณปู่ประภาสท่านได้ทราบว่าบริเวณแห่งนี้ชาวบ้านเรียกกันว่า ปรางค์กู่ หรือกู่บ้านนาคำน้อยค่ะ ท่านจึงได้เข้ามาดูสำรวจด้วยตัวเองค่ะ และด้วยความเลื่อมใสศรัทธาท่านมองการไกล เพื่อที่จะเก็บรักษาปรางค์กู่นี้ไว้ ท่านจึงจับจองที่บริเวณปรางค์กู่แห่งนี้ สี่สิบสาม ไร่ค่ะ เพื่อสร้างวัดขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ค่ะ และเมื่อคุณปู่ประภาสท่านได้ย้ายกลับไปนะคะ ท่านก็ยังคงมาทำบุญที่วัดปรางค์กู่นี้เสมอๆเลยค่ะ แต่เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย สี่สิบหก คุณปู่ท่านได้เสียชีวิตลงค่ะ ดังนั้นลูกหลานของท่านจึงได้นำรูปปั้นของคุณปู่ประภาสบุญชัย มาไว้ณที่แห่งนี้ค่ะ เพื่อเป็นอนุสรณ์แก่คุณปู่ท่านค่ะ จากนั้นปรางค์กู่ หรือกู่บ้านนาคำน้อย หรืออโรคยาศาสตร์แห่งนี้จึงได้เรียกกันว่า กู่ประภาชัย ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาค่ะ มาม่าบลูไม่ได้ถ่ายรูปปั้นของคุณปู่ประภาสนะคะ แต่ทว่ามาม่าบลูก็เคารพศรัทธาท่านที่เก็บรักษาผืนดินแห่งนี้ไว้ สร้างเป็นวัดวาอารามเพื่อป้องกันโบราณสถานให้ลูกหลานชาวไทยสืบต่อไปค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ